คุณผู้ชมที่ภูเก็ตค่ะมีแม่คนหนึ่งเอาหัวใจที่เจ็บปวดเหลือเกินเนี่ยนะคะมาร้องกับสื่อแม่บอกว่าลูกของแม่อายุแค่สามขวบสามขวบในอนุบาลหนึ่งคุณผู้ชมมีแผลเต็มตัวแบบนี้
โอ๊ย โถลูก
นี่และแต่ครูบอกว่าคุณแม่คะ
ท้อง
เด็กเขาแกล้งกันเพื่อนเขาทำร้ายแม่มาเห็นแผลแม่บอกว่านี่ฝีมือเด็กอนุบาลหนึ่งเหรอใช่เหรอ
คือตอนแรกเนี่ยแม่ก็เชื่อ เพราะว่าไปรับลูกที่โรงเรียน
ค่ะ ตอนแรกยังไม่เห็นตอนแรกยังไม่เห็นพอเห็นปุ๊บก็เลยบอกว่าไม่น่าใช่อ่ะ
คุณครูแจ้งแบบนั้น
เออ
นะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆเนี่ยมีมีบาดแผลที่บริเวณใบหน้าด้วยนะแต่มันมันจะรุนแรงเกินไปคุณผู้ชมคะก็ไม่อยากนำเสนอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะคะคือบาดแผลนี่เต็มตัวเลยตัวด้วยหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหัวด้วยแม่เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองป่าตองที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตลูกชายเขาเรียนอยู่ที่นี่ก็อยู่ๆเนี่ยโรงเรียนโทรมาคุณแม่มารับลูกชายหน่อยคุณโทรมาในเวลาเรียนน่ะ
อืม
แม่ใจไม่ดีแล้วนึกออกไหมอ้าวลูกเป็นอะไรนะคะก็ปรากฏว่ารีบไปรับลูกพอไปถึงปุ๊บครูบอกว่าลูกชายแม่น่ะถูกเพื่อนใช้ไม้ขนไก่ตีจนเจ็บที่หัวที่หลังที่หน้ารวมๆแล้วอ่ะแม่ดูหุยยี่สิบกว่าแผลนะแล้วตอนเกิดเหตุครูไปไหนแม่ก็ถามครูบอกว่าครูไปห้องน้ำตอนแรกแม่บอกแม่เชื่อครูพูดยังไงก็เชื่ออย่างนั้นพอถึงบ้านปุ๊บสำรวจร่างกายลูกแล้วทีนี้เปิดเสื้อดูแบบอู้หูยคือแม่นี่เจ็บปวดแทนเลยแล้วก็สงสัยว่าครูพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยเพราะแผลที่ลูกโดนเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่ฝีมือของเด็กอนุบาลหนึ่งไหมนะ
อืม ครับ
โอ้
เด็กสามขวบเหรอนี่มันแรงของเด็กเขาได้ขนาดนี้เหรอแม่ก็เลยสงสัยว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่ลูกอาจจะถูกเด็กที่โตกว่าหรือไม่งั้นก็อาจจะไม่ใช่เด็กแค่คนเดียวมาทำอ่ะเออนะคะขณะเดียวกันน้องอายุสามขวบบอกว่าหนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้วไม่อยากไปแล้วค่ะกลัวไปแล้วว่าจะถูกทำร้ายอีกแล้วนอกจากนี้ตอนนอนนะคุณผู้ชมน่าสงสารมากเลยน้องนอนผวา
โถ
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือคือแผลแผลทางร่างกายอ่ะเริ่มหายแล้วแต่อาการนอนผวานี่คือแผลทางใจถูกไหมอ่ะ
อืม
ไม่น่าจะใช้ไม้ตีหรือยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่น่าจะใช่เด็กตีกันหรือเปล่า
อ่าไม่น่าจะใช่เด็กตี
หรือถ้าเด็กตีจริงๆมันไม่น่าจะคนเดียวหรือเปล่าแต่ว่าเด็กจะไม่วิ่งเลยเหรอ
อืม แต่ว่าคุณแม่ก็ถามครูแล้วใช่ไหมครูยืนยันใช่ไหมว่าเออเด็กตีคนเดียว
ใช่ ใช่ ใช่ว่าเพื่อนชี้ว่า
ตีคนเดียว
ตีคนเดียว
แต่น้องมาวินล่ะน้องมาวินบอกแม่ว่า
เพื่อนหลายคนตีมันก็ย้อนแย้งอีก
อันนี้
ทีเนี้ยเหตุการณ์ก็ผ่านมาสี่วันนะคุณผู้ชมเนาะ ตอนแรกเนี่ยแม่เขาก็ไว้ใจให้ครูทำหน้าที่สอบสวนแหละว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงความจริงเป็นยังไงทีนี้ไม่ได้คำตอบสักทีเมื่อวานแม่เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะเงียบโรงเรียนก็ติดต่อกับแม่มาบอกว่ากระบวนการสอบสวนเนี่ยจะมีขึ้นที่เทศบาลเมืองป่าตองในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ